มาครับเฮ็ดข้าวฝาดจ้ำกันนะครับเนาะลงมือจ้อมครับพี่น้องผมลงมือจ้อมหู ในกันเนาะ จุด ส่วนที่ในครับเนาะไม่ได้ใส่อะไรใส่กันได้ครับ ใส่กันก็พี่น้องเขาตุ้ยจ้อมเอาครับเนาะ ข้าก็ไม่กาเมียบทีละมาให้ ให้พี่น้องเขาตุ้ยนะครับนะครับในรถดีครับ
Let's go.
ข้าวอยู่ มาชมครับมาชมครับ ได้กันครับเนาะ
ถ่ายก็ไล่ว่า ถ่ายก็ไล่ว่า
มาชมครับเนาะ